วันนี้พาทุกคนกลับมาตัดผมที่ร้าน Classic Yard กันอีกรอบครับ จากคราวที่แล้วผมพาทุกคนมา ลองการ Hot Towel Shave ไปแล้วใช่ไหมรอบนี้เรามาตัดผมกันแบบ proper กันบ้างนะครับผม ในครั้งนี้เหมือนจะเป็น vlog สบายๆมากกว่า เพราะฉะนั้นผมก็จะแทรกเนื้อหาของประวัติศาสตร์ของบาร์เบอร์ คนที่เข้ามาดูก็ได้ความรู้ไปด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะตัดสลับกันไปนะครับ ระหว่างเรื่องราวของประวัติศาสตร์ของบาร์เบอร์กับ footage ที่ผมได้พูดคุยกับช่าง แล้วก็ทำการตัดผมไปพร้อมๆกันนะครับ จะได้เห็นว่าทั้ง service ของทางร้าน Classic Yard เองเป็นยังไง แล้วก็สลับไปกับประวัติศาสตร์ของบาร์เบอร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่แบบว่าน่าเบื่อเกินเนาะ
วันนี้ก็อย่างที่เห็นว่าผมผมยาวแล้วนะครับ ก็จริงๆ ไม่ใช่คนที่ตัด barber เท่าไหร่ เป็นคนที่แบบว่าดัดผม เพราะผมรู้สึกว่าผมเนี่ยไม่ค่อยเข้ากับการเซ็ตผมแบบ barber เท่าไหร่ การดูแลทรงผมอะอยากให้มันเปลี่ยนบ้างครับ สมมติว่าแบบช่วงนี้เราดัดบ่อย ช่วงหนึ่งอาจจะแบบไม่ดัดแล้วตัดธรรมดาบ้าง ลองเปลี่ยนมาตัดแนว barber คลาสสิกดูบางช่วงอะไรเงี้ย ผมว่ามันเป็น routine ที่โอเคนะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาตัดผมกัน แล้วก็คุยกับช่างว่าแบบเออมีทรงประมาณไหนแนะนำบ้างนะครับ ง่ายๆสั้นๆ ไม่ยาว อืม
ในยุคสมัยเนี้ครับที่ทุกอย่างเป็นไปอย่างรวดเร็วเราจัดการ Google Calendar เพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างมันลงตามล็อกตามเวลาที่เราคิดไว้ใช่ไหม ยุคที่แบบเราสื่อสารก็แค่พิมพ์แล้วก็กดส่งไปอะไรเงี้ยผมก็เคยตั้งคำถามกับตัวเองนะว่าทำไมผมถึงต้องยอมมาแบบตัดผมชั่วโมงหนึ่งกับโกนหนวดอีกชั่วโมงหนึ่งที่ barber shop ซึ่งคำตอบสำหรับคำถามนั้นเนี่ยเราต้องมาดูกันตั้งแต่ว่าบาร์เบอร์เนี่ยมันกำเนิดมายังไงครับบาร์เบอร์เนี่ยไม่ได้เป็นช่างตัดผมมาตั้งแต่แรกนะและร้านบาร์เบอร์ก็ไม่ได้เป็นสถานที่สำหรับตัดผมมาตั้งแต่ต้นครับผมเรื่องราวต้องย้อนกลับไปไกลกว่าที่เราคิดครับสู่ยุคสำริดเลยฮะยุคซึ่งที่มนุษย์เพิ่งค้นพบวิธีการโกนหนวดเคราเป็นครั้งแรกในอียิปต์โบราณเนี่ยการมีใบหน้าที่เกลี้ยงเกลาคือสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และสถานะทางสังคมที่สูงส่งครับช่างตัดผมในยุคนั้นคือบุคคลที่ได้รับความนับถือสูงมากไม่ต่างจากนักบวชหรือผู้ประกอบพิธีกรรมเลยวัฒนธรรมนี้เดินทางข้ามผ่านกาลเวลามาสู่ยุคคลาสสิกของกรีกและโรมันที่ซึ่งปรัชญาประชาธิปไตยและการดูแลตัวเองเบ่งบานถึงขีดสุดร้านบาร์เบอร์ได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างเต็มรูปแบบที่ยุคโรมันครับมันไม่ได้ตั้งอยู่ในมุมตึกที่เงียบเหงาเหมือนร้านบาร์เบอร์ในที่เราเห็นกันทุกวันนี้เนาะแต่มันตั้งอยู่ใจกลางจัตุรัสของเมืองเคียงข้างกับตลาดและโรงอาบน้ำสาธารณะเลยครับที่นี่คือ social club แห่งแรกของโลกอย่างแท้จริงและนี่คือสถานที่ที่สุภาพบุรุษทุกชนชั้นจะมาพบปะเพื่อถกเถียงเรื่องปรัชญาการเมืองฟังข่าวสารล่าสุดหรือแม้กระทั่งนินทาเรื่องชาวบ้านครับการมาที่ร้านบาร์เบอร์ทุกเช้าเนี่ยคือกิจวัตรประจำวันที่สำคัญไม่แพ้การอาบน้ำเลยครับมันคือสถานที่ที่ความคิดและข่าวสารถูกแลกเปลี่ยนอย่างอิสระเป็นหัวใจของชุมชน เมื่อจักรวรรดิโรมันล่มสลายครับ โลกเข้าสู่ยุคกลาง บทบาทของบาร์เบอร์ก็เปลี่ยนไปอย่างน่าทึ่งครับ เมื่อศาสนาจักรออกคำสั่งห้ามนักบวชยุ่ง เกี่ยวกับการหลั่งเลือดอีกต่อไป เมื่อก่อนเนี่ยนักบวชคือหมอใช่ไหมครับ ตอนนี้บาร์เบอร์เนี่ยซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการใช้ของมีคมเนี่ยจึงต้องก้าวเข้ามารับบทของศัลยแพทย์อย่างเต็มตัวแทนครับ พวกเขาไม่ได้ตัดผมและโกนหนวดอย่างเดียว แต่เขายังทำการผ่าตัดเล็กๆ การครอบแก้ว สวนทวารถอนฟันต่างๆ และที่สำคัญคือการถ่ายเลือด ซึ่งเป็นการรักษาโรคที่ยอดนิยมในสมัยนั้น สัญลักษณ์เสาหน้าร้านหรือ Barber's Pole ที่เราเห็นกันที่มันหมุนๆอยู่เนี่ย สีแดงหมายถึงเลือด สีขาวหมายถึงผ้าพันแผล และตัวเสาคือแท่งที่คนไข้กำไว้เพื่อให้เส้นเลือดมันปูดขึ้นมาครับ บาร์เบอร์ในยุคนี้คือผู้ที่ดูแลทั้งสุขอนามัยและความเจ็บป่วยของคนในชุมชนครับ ผ่านมาจนถึงศตวรรษที่ สิบเก้า และต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ยุคทองของบาร์เบอร์ช็อปได้เริ่มต้นขึ้น โดยเฉพาะในอเมริกาครับ ซึ่งไม่ได้เป็นแค่สถานที่อีกต่อไปละ แต่เป็นเหมือนกับเป็นพระราชวังของผู้ชายเลยครับ เก้าอี้บาร์เบอร์บุหนังอย่างดีขนาดใหญ่โตเหมือนที่เราเห็นตามร้านบาร์เบอร์ช็อปหรูๆทั่วไปเนี่ย ถูกสร้างถูกประดิษฐ์ขึ้นอย่างวิจิตรเลย เคาน์เตอร์ทำจากหินอ่อนหรือไม้เนื้อดีกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนความหรูหราของบาร์เบอร์ช็อปแห่งนั้น ทุกรายละเอียดถูกสร้างขึ้นเพื่อมอบประสบการณ์ที่เหนือระดับให้กับลูกค้าครับ ที่นี่คือสถานที่ที่พ่อจะพาลูกชายมาตัดผมครั้งแรกในชีวิต เป็นเหมือนพิธีการเปลี่ยนผ่านจากวัยเด็กสู่วัยหนุ่ม กลิ่นของเบรัมและ after shave เสียงลับมีดโกนบนสายหนังสัมผัสของผ้าอุ่นๆบนใบหน้ามันคือประสบการณ์ที่กระตุ้นทุกประสาทสัมผัส เป็นสถานที่ที่พักพิงจากโลกภายนอกอย่างแท้จริงครับ เวลาที่ผมไปบาร์เบอร์เนี่ยผมจะรู้สึกว่าเออมันเป็นเวลาที่เหมือนกับเราได้ไป massage อะมันเหมือนกับการนวดมันผ่อนคลาย เสียงที่เกิดขึ้นข้างใน feeling ที่มันสัมผัสกับผิวเรา มันคือความสบายที่บรรยายไม่ถูกเหมือนกันนะทุกคน แต่แล้วการมาถึงของวัฒนธรรมผมยาวในยุค หกสิบ และการเกิดขึ้นของร้านซาลอนแบบยูนิเซ็กซ์ที่เน้นความรวดเร็วเนี่ย ทำให้บาร์เบอร์ช็อปค่อยๆหายไปครับ บาร์เบอร์เนี่ยมันถูกมองว่าเป็นสถานที่ของคนรุ่นเก่าครับ เป็นสิ่งที่ล้าสมัย จนกระทั่งในช่วงไม่กี่สิบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานี่เองครับ ที่ผู้ชายเริ่มโหยหาในสิ่งที่ขาดหายไป พวกเขาเริ่มตระหนักว่าสิ่งที่ต้องการไม่ใช่แค่การตัดผมที่รวดเร็ว แต่มันคือประสบการณ์และความพิถีพิถันครับ มันคือการที่เราได้หยุดพักนั่นเอง และนั่นนำมาสู่การกลับมาอีกครั้งของ Barber Shop ในฐานะ Modern Sanctuary หรือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของผู้ชายในยุคใหม่นั่นเองครับ คือถ้าเกิดว่าเราลองมองย้อนกลับไปนะ สมัยที่ผมเป็นนักเรียนหรือว่าสมัยที่ทุกคนยังแบบต้องตัดผมรองทรงอะไรอย่างเงี้ย บาร์เบอร์ก็จะอยู่กระจายตามพื้นที่ต่างๆ ใช่ไหมครับ ตัดผมตอนนั้นก็ สี่สิบ บาท หกสิบ บาท แล้วแต่ทรงใช่ไหม แล้วก็บาร์เบอร์ที่มีราคา เจ็ดแปดร้อย หนึ่งพัน บาท สองพัน บาททั่วไปแบบทุกวันนี้เนี่ยหาไม่ค่อยจะมีนะ ก็ต้องยอมรับว่าหลังๆเนี่ยตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มที่จะมีเทรนด์เรื่องของผู้ชายที่ดูแลตัวเอง หรือว่า classic menswear หรือว่าในยุคที่แบบเราเริ่มมีการพัฒนาทางด้าน aesthetic มาระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็จะโหยหาในอะไรแบบนั้นครับ
อันนี้เป็นแบบที่ชอบที่สุดของการตัดผม
โอเค ปกติสระน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำอุ่น
วันนี้ อุ่นๆก็ได้ครับ
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
มันไม่ร้อนมาก
ผมนิยามความหมายของ Sanctuary เมื่อกี้นิดนึงละกันครับ Sanctuary หรือแปลตรงตัวว่าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันผมว่ามันประกอบไปด้วย สาม อย่างด้วยกันครับ หนึ่ง มันคือพื้นที่ที่เราไว้ใจครับ เหมือนกับเราไว้ใจให้กับคนแปลกหน้าในวันนี้ แต่ว่าจะเป็นเพื่อนเราในอนาคตเนี่ย ถือของมีคมเช่นแบบมีดโกนที่มันต้องมาโกนหนวดให้เรา หรือว่าแบบกรรไกรที่แบบคมจัดๆมา grooming ให้เราเนี่ย คือไอ้ความไว้วางใจเนี่ยมันต้องคือผมรู้สึกว่าบาร์เบอร์เองก็ชวนเราคุยเพราะว่าเขาก็ต้องการละลายน้ำแข็งเราเหมือนกันนึกออกใช่ไหมทำให้บทสนทนาที่มันแบบว่าแปลกๆหรือว่าบทสนทนาที่แบบมัน ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นได้ครับแล้วมันน่าแปลกใจมากทุกคนที่เก้าอี้บาร์เบอร์ตัวเนี้ยมันเหมือนเก้าอี้สารภาพบาปเลยครับ <laughs> คือเหมือนกับ เป็นเก้าอี้ที่แบบว่าพอเรานั่งไปปุ๊บเขาถามอะไรเราตอบอะไรเงี้ยเออเหมือนมีเครื่องจับเท็จจับอยู่อะไรเงี้ยเป็นเป็นพื้นที่ที่แบบเราสามารถระบาย เรื่องของเราออกมาให้กับช่างบาร์เบอร์ฟังได้ครับ อันนี้ผมคิดว่าคนที่เคยใช้บริการบาร์เบอร์จะเข้าใจในจุดนี้ครับ สอง มันคือการตัดขาดจากโลกภายนอกครับ นี่คือ หนึ่งในไม่กี่สถานที่สำหรับผมนอกจากร้านนวดที่การวางมือถือโทรศัพท์ลงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะ เราได้พักสายตาจากหน้าจอ ได้แบบว่าเออไม่ต้องคอยรายงานว่าอยู่ไหนอยู่ไหนแล้วอะไรเงี้ยเออกลับมาอยู่กับความคิดของตัวเองแล้วก็คุยกับคุยกับบาร์เบอร์อย่างสองต่อสองอย่างแท้จริงครับและสุดท้ายมันคือสถานที่แห่งการเปลี่ยนแปลงครับเราเข้ามาในสภาพกระเซาะกระเซิงเป็นคนป่าแต่ว่าเดินออกไปในอีกสภาพหนึ่งที่แบบเราเป็นผู้เจริญแล้วครับไม่ใช่แค่ภายนอกที่มันดูดีขึ้นนะแต่ว่าภายในก็เหมือนได้พักเหมือนกันเนาะมันคือการ reset ตัวเองอ่ะเพื่อกลับออกไปเผชิญหน้ากับโลกภายนอกอีกครั้งประมาณนั้นครับ
เมื่อกี้สระผม สบายมากครับผมชอบอย่างหนึ่งเวลาที่มา บาร์เบอร์เวลาสระผมอ่ะเขาจะนวดด้วย มันจะเป็นการนวดแบบว่าช่วงคอช่วงหัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะ สบายแล้วเข้าใจว่าเดี๋ยวจะมีผ้าร้อนแล้วมีการนวดเพิ่มให้อีก โอเค เซตแบบไหนดี
จริงๆถ้า ตอนนี้ที่แบบ เขาชอบชอบกันนะมันจะเป็น sweep part ก็จะเป็นทรงประมาณนี้แหละแต่ว่าเราจะรวบไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้เรารวบเก็บใช่ไหมแล้วฝั่งนี้เราก็ยก
อืม
ปกติมันจะทิ้งมาสองข้างแต่ฝั่งนี้เราเก็บไป
อ่า
ก็จะดูแบบ เนียบนิดนึงแต่ว่าก็ไม่มากเท่าไหร่อะไรสบายๆดิอันนี้ผมใส่มันเป็น sea salt แบบครีม
ครับ
เปิดโลกอันปกติผมเจอแต่แบบเป็นสเปรย์ ใช้ ลมร้อนสลับกับลมเย็นมันจะช่วยล็อกให้ผมโคนมันตั้งง่ายแล้วเวลาเราใส่
อืม
product ทีหลังมันก็จะ เหมือนฐานมันดีมาก่อนอยู่แล้วมันก็จะเซตง่ายขึ้น
อืม
มันฝั่งนี้เราก็รวบไปประมาณนี้
ครับผม
แล้วแบบเราไม่ได้ตัดด้านข้างให้มันสั้นมากมันก็จะเป็น shape ที่มันจะเป็น feel ของมัน
อ่า โอเค
ตัดปุ๊บใช้ใช้เลย
ครับ
นี่ก็คือผมใส่ product ไปนิดนึงแล้วแล้วตอนเราเป่าไดร์พอเราใช้ลมร้อนลมเย็นสลับกันด้านบนมันก็จะตั้งแบบมี volume นิดนึง
ครับ
ถ้าเราอยากให้มันอยู่นี่เราก็อัด product ไปอีกรอบหนึ่งมันก็จะอยู่แหละแล้วเวลาเราใส่เราก็เน้นแค่ข้างนี้กับช่วงโคนผมก็พอเพราะว่าตรงนี้เราอยากให้มันแบบ
อืม เป็นธรรมชาติอืม
ธรรมชาติ แล้วก็เป็นทรงไม่ไม่ต้องทำอะไรเยอะมาก
โอเค
ประมาณนี้
โอเคครับ
แล้วก็สมมติแบบระหว่างวันมันร่วงมันตกอะไรเงี้ยถ้าให้ผมแนะนำก็ปล่อย
อืม
ปล่อยธรรมชาติเลยผมรู้สึกว่าแบบสมมติถ้าเหมือนแบบเราผ่านวันไปแล้วแบบมันตกไปบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเป็นอีก feel หนึ่ง ก็จะดูแบบเหมือนเออ สบายสบายดี แต่ถ้าอยากให้มันแบบเนียบเลยอย่างเงี้ยเราก็ล็อกสเปรย์
อืมผมว่าปล่อยไปก็ได้ครับอืม
เนี่ยนะครับ นะครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ประมาณนี้ครับ ปกติผมไม่ค่อย เซ็ตผมเท่าไหร่ อันนี้คือส่องกระจก เออไม่ค่อยเซ็ตผมเท่าไหร่ แต่ว่าก็พอเซ็ตแล้วมันกับแต่งตัวแบบใส่สูทหรือใส่แจ็คเก็ตอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เข้าอะนะ ดีกว่าเราปล่อยให้มันกระเซาะกระเซิงอะก็เป็น barber ที่ประทับใจครับ ก็คือจริงๆตอนเข้ามาไม่ได้มี preference ของทรงผมที่ตั้งใจไว้ ก็ให้ทางช่างช่วยคิดนะ เขาก็แบบ ไล่ข้างหลังดูก่อนว่าเออประมาณนี้ดีไหม แล้วเก็บข้างบนดูว่าบล็อกประมาณนี้ดีไหมผมว่าก็โอเคนะ อย่างนี้คือผมไม่ได้ตัดสั้นมากเห็นปะ มันยังมีความแบบไล่ดำอยู่ไม่ได้แบบไถขาวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ตัดปุ๊บใช้งานได้เลย ไม่ต้องรอให้มันยาวนะครับ ก็สำหรับคนที่แบบอยากจะไปงานทันทีใช้งานผมทันทีอะไรอย่างเงี้ยก็ตัดประมาณนี้ได้แต่ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสก็ตัดให้มันมีความขาวขึ้นก็ได้เออก็ประมาณนี้ครับ Classic Yard ที่อารีก็เป็นร้านบาร์เบอร์ที่คนที่แต่งตัวแนวคลาสสิกก็น่าจะรู้จักกันดีแหละก็แนะนำให้มาใช้บริการนะครับ เพราะว่าตอนนวดสระผมสบาย แล้วก็ตัดโอเค ดีสวยชอบวันนี้ทุกคนคลิปนี้คงไม่ยาวมากสั้นๆครับ มาใช้บริการให้ดูแล้วกัน ก็ใครที่สนใจเขามีบริการ Hot Towel Shave ด้วยนะครับ ก็ผมแปะไว้ตรงนี้แล้วกันก็ไปย้อนดูได้ อันนั้นก็เป็นอีกบริการหนึ่งที่ผมมองว่าดีเหมือนกันแบบจะไปแบบจะใช้งานหน้าเลยอะไรเงี้ยก็มาทำที่นี่ได้เออดีประมาณนี้ครับทุกคนไปแหละบาย